ดมแน่เลยอ่บายอีชาวอีเอ้าสี่ไปแล้วสามไปแล้วหกนี่ไงยังอยู่ยังอยู่ค่อยๆครับเคาะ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 ถ้าเคาะฝั่งนู้นไปเรามาเคาะฝั่งนี้เนี่ย